สวัสดีค่ะ วัน valentine ใกล้เข้ามาแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็เลยจะมาสอนทำการ์ด popup วัน valentine กันค่ะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน ใครชอบโทนหวานๆแถมใส่รูปได้ด้วยนะคะ รีบดาวน์โหลด pattern ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มีไม้บรรทัดนะคะ เหล็กปลายแหลม อาจจะเป็นเข็มหรือตะไบก็ได้นะคะ แล้วก็คัตเตอร์กาวค่ะ ใครไม่ถนัดใช้คัตเตอร์ใช้เป็นกรรไกรได้นะ pattern การ์ดของเราใครโหลดมาแล้วปริ้นออกมาได้เลยนะคะ ทั้งหมด สี่ แผ่นนะคะ ใช้กระดาษสัก หนึ่งร้อยหกสิบ แกรมนะคะทุกคน จะมันจะด้านแล้วแต่ที่ชอบเลยค่ะ สังเกตนะคะ เส้นทึบสีดำจะต้องตัด เส้นประสีดำจะต้องพับค่ะ สีฟ้าทากาวนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ อยากจะให้เอาแผ่นที่มีเส้นประทั้งหมดมากรีดนำร่องก่อนนะคะ โดยใช้เข็มปลายแหลมหรือตะไบที่เตรียมไว้นะคะ ถามว่าไม่กรีดได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาพับอะมันจะยากอะค่ะ กรีดทุกแผ่นเลยนะคะ ทุกแผ่นที่มีเส้นประสีดำมาค่ะ เพื่อเราจะได้พับง่ายขึ้นเนาะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ตัดตามเส้นทึบสีดำนะคะ ทุกแผ่นเลยค่ะ มาเริ่มที่ส่วนของปกนอกกันก่อนเลยนะคะ ตัดทุกด้านเลยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของปกในนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ตัดทุกด้านที่เป็นเส้นทึบสีดำนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสองใบแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นแผ่นชิ้นส่วนของการ์ด popup นะคะ ตัดทีละชิ้นเลยนะคะ ก็คือใช้คัตเตอร์ค่ะ ค่อยๆกรีดนะคะ ตามเส้นทึบอะค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดใช้คัตเตอร์ก็แบบที่บอกนะคะ สามารถใช้กรรไกรได้เลยค่ะ ก็คือตัดให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ แผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ตัดตามเส้นทึบสีดำเลยนะคะ อาจจะรายละเอียดเยอะนิดนึง ยากนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าค่อยๆทำไปนะ รายละเอียดต่างๆนะคะ อาจจะยากกว่าการ์ดคริสต์มาสที่ทำไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนขั้นตอนของการตัดนะคะ ตอนนี้ก็เอามาแยกส่วนประกอบนะคะ ตามกลุ่มของมันนะคะ มีกลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม C นะคะ จัดหมู่ให้มันนิดนึงเนาะ เพื่อความง่ายต่อการประกอบนะคะ ในขั้นต่อไป ส่วนประกอบของ popup ด้านในนะคะ จะมีทั้งหมด สิบ ชิ้นนะคะ ลองนับดูนะคะว่าครบหรือเปล่า ทีนี้มาเริ่มประกอบการ์ดกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็นำส่วนของปกนะคะ มาพับครึ่งก่อนค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเรากรีดน้ำร่องไว้ก่อนเนี่ย มันจะพับง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้มือกดๆลูดๆหน่อยนะทุกคน แบบนี้เลยค่ะต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนของการประกอบปกด้านในค่ะสองชิ้นนี้เลย ให้เรานะนำส่วนที่มันเขียนว่า Be My Valentine อะแผ่นนั้นไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ไอ้ที่มีเส้นขีดขีดสามขีดไว้ด้านล่างค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เอากาวนะคะมาทาบางๆที่ขอบทุกด้านเลยค่ะจากนั้นนะคะก็แปะลงไปโดยเล็งให้ตรงนิดนึงนะ เล็งให้ตรงเลย เล็งให้ตรงกับแผ่นด้านล่างอะค่ะ ใช้มือกดๆรูดๆนะคะ เพื่อให้การ์ดของเราเรียบนะ ทำแผ่นที่สองต่อเลยค่ะ แผ่นที่มีเส้นสามเส้นนะ ทากาวบางๆที่ขอบทั้งสี่ด้านค่ะ เหมือนเดิมเลย ทาเสร็จแล้วก็เล็งให้ตรงโดยหันด้านที่เป็นเส้นนะคะ อยู่ด้านบนนะ ดูดีๆนะคะ เอาด้านที่มีเส้นสามเส้นน่ะไว้ด้านบนค่ะ เล็งมุมให้ตรงกับแผ่นด้านล่าง เห็นไหมคะว่ามันจะมีที่เหลือนิดนึงอะค่ะ ตรงรอยพับไม่เป็นไรนะคะ ใช้มือ รูดๆเหมือนเดิมเลย นี่ค่ะก็จะได้แล้วนะคะ ได้ปกนอกกับปกในมาแล้วค่ะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะ พับตามรอยเส้นประค่ะ ก็คือพับทุกชิ้นเลยที่มีรอยเส้นประนะคะ ทุกชิ้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนของการประกอบการ์ดกันแล้วค่ะ วิธีทำ เอาชิ้นส่วน A ที่เป็นวงกลมเนี่ยค่ะ เอามาทากาวตรงที่เป็นพื้นสีฟ้านะคะ ตรงที่เป็นตัวอักษร A นะ ทาให้หมดเลยนะ จากนั้นนะคะ พับลงแล้วก็ติด ดูที่เส้นแรกนะคะ เส้นแรกสุดนะคะ ข้างบนสุดอะค่ะ เล็งให้ตรงเลยนะ เสร็จแล้วก็พับไปแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้เลย ต่อไปนะคะนำชิ้นส่วน A นะคะ ที่เป็นแถบยาวๆอันนี้ค่ะ พับทั้งสองด้านนะคะ พับสีฟ้าลงทั้งสองด้านเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอามาติด ด้านหลัง ของชิ้นนี้นะคะ ก็ทากาวไปเลยค่ะ ทากาวลงไปที่ตัวอักษร A นะคะ ตรงสีฟ้าค่ะ ทั้งหมดเลยนะ ทาด้านเดียวก่อนค่ะ ตอนจะแปะนะคะ เราเล็งให้ตรงกับฐานด้านล่างค่ะ ขึ้นมาสักหนึ่งนิ้วค่ะ จากนั้นรูดส่วนที่เราติดกาวแล้วให้ติดลงไปอะค่ะ ทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ มันจะต้องไม่เกินออกมาจากชิ้นส่วนด้านล่างค่ะ จากนั้นเอาชิ้นส่วนโครง popup นะคะ ที่เป็นชิ้นเล็กอะค่ะ สองชิ้นนะคะ เอามาพับแล้วก็ติดค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทาเฉพาะที่เป็นอักษร A นะคะ ด้านเดียวก่อนนะคะ แปะลงไปเล็งตรงหัวใจอะค่ะ ตรงพื้นที่หัวใจอะค่ะ จะได้กะกันง่ายหน่อยเนาะ ทำอีกข้างนึงค่ะ เหมือนกันเลย ทาข้างเดียวก่อนค่ะ ตรงตัวอักษร A ค่ะ แปะตรงหัวใจเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ายังไม่ได้ทากาวทั้งสามจุดเลยนะคะ ที่เป็นสีฟ้า เราเพิ่งมาทาตอนหลังนี้นะคะ นี่ค่ะ เพิ่งมาทาตอนนี้เองนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ปกในด้านบนนะคะ ลงมาติดกาวที่เราทาไว้นะคะ เทคนิคก็คือวางไม้บรรทัดไว้แบบนี้ แล้วก็พับปกด้านบนลงมาค่ะ แบบนี้เลย กาวมันก็จะติดแล้ว กดกดรูดๆนิดนึงค่ะ ก็ยากนิดนึงเนาะ แต่ว่าค่อยๆทำไปนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ มาทำชิ้นส่วน B กันต่อเลย ส่วนของบอลลูนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นเส้นนะ เส้นที่สองอะค่ะ ก็ทากาวนะคะที่จุด B ค่ะ ตรงที่มีตัวอักษร B ก่อนนะคะ ด้านเดียวก่อนค่ะ ก่อนติดนะคะ ก็เล็งมุมพับให้ตรงกับเส้นนะคะ แล้วค่อยกดส่วนที่เป็นกาวติดลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่เลย ได้บอลลูนหัวใจของของขวัญมาแล้ว ค่ะ ขั้นต่อไปเราก็จะมาทำโครง popup นะคะ ของส่วน B ค่ะ นำโครงของ pop up B นะคะ เอามาทากาวค่ะ ตรงตัวอักษร B ค่ะ ด้านเดียวก่อนนะคะ ใช้มือกดไว้สักครู่ค่ะ จากนั้นเราจะมาทากาวอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ เมื่อทาแล้วพับปกลงมาให้ติดกาวเองอะค่ะ มันจะได้ไม่เบี้ยวด้วยนะคะ คือจะตรงเป๊ะเลย แบบนี้ ทำส่วน C กันต่อเลยค่ะ เราจะทากาวที่ส่วน C นะคะ ด้านที่มีตัวอักษร C อยู่ค่ะ พับลงมาแล้วเล็งให้มุมพับตรงกับเส้นแรกค่ะ จากนั้นก็พลิกแปะไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้ป้ายเมฆ Happy Valentine มาแล้ว ก็มาทำโครง pop up ของ C ต่อเลยค่ะ ทาที่ C เหมือนเดิม ด้านเดียวก่อนเหมือนเดิมเลย แปะตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ให้เล็งมาสักประมาณด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้ายของเมฆค่ะ เพื่อที่โครง pop up อีกด้านค่ะ มันจะไปติดกับชิ้นส่วนที่เป็นวงแหวนด้านหลังค่ะ แบบนี้ค่ะ เราเลยต้องเยื้องซ้ายนิดนึงค่ะ เพราะมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย เพราะถ้าขวาเกินไปมันจะไปติดเมฆแถวสองอะค่ะ ชิ้นสุดท้ายธง love ค่ะ เราจะแปะไว้ตรงนี้นะ แบบสวยๆเก๋ๆค่ะ ทากาวเฉพาะตรงมุมนะคะ มุมค่ะ ซ้ายขวาอย่างละนิดพอค่ะ จากนั้นก็แปะลงไปแบบนี้เลย ใครจะเฉียงซ้ายเฉียงขวายังไงก็ได้นะคะ ตรงส่วนนี้ไม่ว่ากันนะ เอาตามที่ชอบเลย นี่ค่ะ ได้แล้ว ตัวการ์ด popup ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปขั้นตอนการแปะรูปแล้วนะ แปะรูปลงไปในการ์ดค่ะ นำกรอบวงกลมสำหรับวัดขนาดรูปที่จะแปะลงไปนะคะ เอามาทาบดูค่ะ เราไม่ได้แปะรูปลงไปในนี้นะคะ เราแค่เอามาวัดขนาดดูนะ วัดแล้วก็ใช้ดินสอนะคะ ขีดเบาๆนะคะ ว่ารูปเราจะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดด้วยคัตเตอร์หรือกรรไกรนะคะ ไม่จำเป็นต้องเต็มวงกลมก็ได้นะ ลองเอาไปทาบดูซิว่าโอเคไหม ถ้าโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมติดกาวได้เลยค่ะ จะทาที่รูปหรือจะทาตรงด้านหลังของการ์ดมันก็ได้นะคะ แบบในคลิปเลยค่ะ จากนั้นก็แปะรูปลงไปค่ะ กดกดกดนิดนึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ลองพับแล้วกดอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ ก็จะได้การ์ด popup วัน valentine สวยๆ ที่ทำเองแถมมีรูปคนที่เรารักด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหม ยังไงอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สามารถดาวน์โหลด pattern ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เรา ThaiPopCard ด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีการ์ดใหม่ๆ มาสอนทำอีกหลายๆแบบเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ